เริ่
ค่ะ
มค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้ประชันหนุ่มหล่อไม่ใช่ ทำไมถึงเลือกเป็นน้องเอมคะ
ต้องเป็นน้องเอมเลยค่ะน้องเอมเป็นความงามอย่างเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆค่ะ
ค่ะ
ก็จะขอส่งถ่ายความมั่นใจให้กับทุกๆท่านที่ได้สัมผัส Teoxane นะคะ ก็จะได้มีทั้งความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ความงามความมั่นใจอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ
ที่เขาแซวบอกว่าหล่อเป็นแก้วเป็นแสงนี่เห็นด้วยไหมคะ
แบบนี้เองแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องอธิบายเลยค่ะเพราะว่าก็ต้องขอบคุณคุณน้องเอมนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติทาง Teoxane ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีระดับโลกค่ะ ก็จากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งความยืดหยุ่นของ hyaluronic ของ acid นี่ก็จะเพิ่มความเป็นธรรมชาติที่ดูไม่ออกเลย แต่ว่ายืดหยุ่นแล้วก็งดงามมากค่ะ
มีไหมครับความรู้สึกครับเป็นพรีเซนเตอร์ครับเป็นไงบ้างเลยครับ
ตื่นเต้นมากครับแล้วเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์และสินค้าคุณภาพระดับโลกจริงๆครับเลยครับแล้วเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
มันมั่นใจขนาดไหนคะ
เพิ่มมั่นใจเราขนาด
มั่นใจเพิ่มมากขึ้น
มันจะ ช่วยตีจุด pain point ได้อย่างง่ายดายแล้วมันทำให้ดูธรรมชาติทำให้ดูเต็มนะครับแล้ว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมช่วงนี้ โดยเฉพาะมันเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มเข้างานทำงาน แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับ การดูแลผิว การดูแลหน้ารูปร่าง ความมั่นใจสำคัญมากครับ แล้วสินค้านี้ช่วยโดยตรงเลยครับ
พอเวลาคนแซวว่าน้องเอมแบบว่า
หล่อเป็นแก้วเป็นแสง
แบบน่าเป็นแสงอะไรอย่างเงี้ยเขินไหม
เขินครับ เขินมากนี่ไงตอนนี้ก็เขินอยู่ครับ
รู้สึกยังไงเขินไหม
ยากค่ะ
เออ
แสดงว่าถ้าใครอยากหล่อหรือว่าอยากมั่นใจเหมือนเอมก็ต้องฝากหน่อยค่ะฝากยองแทนค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอฝาก Teoxane ไว้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ที่สุดแล้วเลยของฟิลเลอร์ค่ะ ก็จะเป็นความงามที่ดูเป็นธรรมชาติ และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เพิ่มความมั่นใจที่มีมากอยู่แล้วให้ต่อยอดขึ้นไปอย่างยิ่งยวดขอบคุณมากค่ะ
น้องเอม
เอมฝาก
ย้ำอีกทีค่ะ
ครับก็ฝากฟิลเลอร์ของ Teoxane ด้วยนะครับ เป็นฟิลเลอร์เติมเต็มดูธรรมชาติเพิ่มความมั่นใจทุกคนขอบคุณมากครับ
เยี่ยมเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะน้องเอม
อ่ะยืนถ่ายรูปเลย มีแต่ว่าไม่ได้เยอะ